จังได้เว้ยเออเมียใหม่บาดได้เสียวหลูกเอาเตาคือตัวหูแน่เสียวเข้าบวชแต่น้อยเข้าบวชจักสีเห็ดหลอกเหลืองแนวนั่นนะนะนะมันสิยากอีสังเห็ดจังได้เสียวโตวเกาสเตปปูลูกอองโตหันยัดใส่ปีมีเข้าหันโลดมันเป็นยังสเตปปูลูอุ่นมันมีขายอยู่ใส่ไอบักพี่ป้าสเตปปูลูอุ่นสิฮ่าซื้ออีสังมันแถมมันมน้ำผู้สใส่ได้เกิดแมนโบเสียวเออโอ้บัดปีมีเดี๋ยวเสียวเป็นอีสัง โอ้ยอันปีมีฮันกาเอาวัตกรกายผู้หญิงแถมมาแต่เกิดถือก,กันเนี่ยนั้นบบเสียวเอเอเฮ้ยคอยอยากได้ลูกคอ,อยก็อยากได้ยิก่กันมือแรกงอผลิตลูกเนาะเออแต่ว่าอุปกรณ์ในการผลิตลูกจนพรออแแ้้วบ่มันยังเอาลูกกับซิมีอุปกรณ์โอ้ยกัปีมีเจ้าฮันเด้ โอ้ขันมาปีมีฮันพร้อมทุกเวลาอยู่แล้วเออก็สันมือแรกของเขากับปฏิบัติกันแต่ว่าตอนนี้นี่คุสเปียลเครื่องน่ามีพ่อ้ำอีแม่ก่อนเด้อเด้อบอกว่าสีนอนน้าเมียก็สีไปบอกพ่อบอกแม่เออเท่าแต่บักจอยลูกเขามันเอาเมียมานี่บิเห็นมันมายามเนาะกะรกังว่าขอว่ากี้เฮ้ยทางนี้เห็นว่าเขาะกำมะาแล้ว โอ้ตายหงกดีเนาะกำลังงวาพื่นก็เห็นหน้าลดโอ้สบายดีสเสด็จพอสเสด็จแม่ลูกขอไหวโอ้บอกักเพะเอกมอลำเงยบวารที่สิมาของเงินโอ้ยโมเมนมาของเงินขอ่าสิมาถามเอาของจิตตนติดโตข่อยตัวแถมมาแต่เกิดนะนะแม่อีช้างลูกของจิตตนติตโตจะมาแต่เกนะิดหาแม่นอีช้าง อ๋อกระเครื่องตัวข่อยเกิดมาเลยมันแถมมานำไข่อยเลื่อยฮะนะที่โตข่อยมาแต่เกิดหันบพรว่าที่พ่อกับแม่บโบแต่วัหไข่ไข่น่ะแล้วมันเหมืนอีสังระแนวแถมที่ต้นที่โตโตหันพ่อบอกเข้าใจโอ้ยกระสเตปปูลูตัวแถมมาแต่เกิดหันนี้พ่อบโบแต่วัยให้บอบ้ามันเหมืนอีสังกรนสเตปปูลู่อันเทาโอ้ยกระสเตปปูลูกระมังกระเริ่งงับมันหันได้เทาโอ้หันแล้วหันแล้วมันกระเริงงับหันแล้วพ่อกั็เมียวัให้ลูกอยู่บอเพราว่าที่ถิ่มไปแหละ โอ้ยฮัมเอ้ยตกระสมมาบวชแต่น้อยพ่วมซิกีดีอันสติปุรุกันแล้วอันตู้เป็นทอนดูงามค้าลูกกันแล้วหันแล้วนี่แหละนี่แหละดวอังคานี่แหละเขาเอื่นสติปุโร่บัดปีหมีคนผู้หญิงนี้พอมันหมายความว่าไงปีหมีที่ว่าแถมมานําผู้หญิงแต่เกิดน่ะโอ้ยปีหมีเห็นกันเป็นอาวุธประจากายของผู้หญิงคือกันตัวมันเป็นทู้ตัวดูงามค้าของผู้หญิงหันแล้วแม่และลูกเอ้ยเวลาลูกสิผสมพันลูกเอาสติปุโรน แท่งซิพี่มีเขาโลดแนวนันบ่พอเขาสิบตายบ่แทงแนวนั่นนะมันบ่ไาดา้กูเอ้ยเขากระแทงกันมืดบานมืดเมืองให้แล้วคัน่ามันอันตรายฮันแม่เจ้าแห่งต้ได้โดนแล้วพว่อพอนี่แทงกูคือเน,อนาะเฮ้ยเนาะโอ้สแสดงว่าอีพ่อนี่เป็นผู้เสียวส่้นด้านการแทงที่นี่มันกระชุดนอนน้ำพอโตและเรื่องแทงแม่และลูกเอ้ยว่าเรื่องการแทงในปตพิพีนี่บ่มีไผสูบพอจ้ากดนำเอ้ยเขาแจแล้วบัเนี้เขาใจแล้ว ลูกกับกนเนอร์พอเดอร์บัดน,นี้เด้อร์กับกนเนอร์เมเดอร์กับกนเนอร์พอเดอร์โอ้ยเขาหลบอีพอแห้งอีลีโอ้ยเกิดว่าเมียนสังแต่แถมันก็ติดน้ำตัวเฮานี่เนาะสเติดปู๊ลูกอย่าแมนมึงเขาหลบกูเนาะสบายเหี้ยพูอ้ากูเลยซะป่ะไปตี่เฮ้ยเฮ้ยแทงเลยได้หนีเฮ้ย hey. แทงโลดเฮ้ย hey, แทงโลดอเออว่าจุเจ็บบ่เฮ้ยจุดเจ็บบ่บ่บ่ทนได้ยุ้ hey. ยว่าเจ็บกระบอกได้เฮ้ยที่ในใต้คอยอยบุยอย่าเขาคุกได้หนี่ บอกเป็นยังหนอกใครข่อย,ย่อมตายขันเจ้ายุดธขันเจ้าทอนนะมีเรื่องกับข่อยบักใ,ใหญ่โลดหอยสมบว่าจังสัตว์เนาะบัดนี้เนาะเฮ้ยเขาอยู่กันมาหลายเดือนน่ะคือผมเห็นได้ลูกจักเถื่อเฮ้ยไพว่าบอใดได้ผู้แห้งนี่อยู่ในท้องคนนี้บุษเสือกมาฟังเบิ่งที่เฮ้ยอยู่ในท้องหันบอหอยมาสร้างว่าแทะเบิ่งที่ฟังเบิ่งอ๋อแม่นอิลีที่นี่ เจ้าซ ER oh, oh, ึ่งม okay, ่าเป็นคนแนวนี้ขวบเป็น mm อีสังเฮ้ยฮันได้ดินลึกๆในท้องจะหันจะเป็นแนวนี้โดนเดาบนนี่ฮะก็เริ่มเป็นตั้งแต่กะเอาสเต็ปปูรูดแท่งเซปีมีก่อนพิ่นแล้วว้ายขวอยู่น้ำเต๋อโบได้ดอกแนวนี่ว้ายโบไว้โบไว้หนีก่อนเป็แต่ย่านเรือห่าเฮ้ยเอ้าผัวกวเป็นบาอีสังได้อีกแล้วกี่ตัวเอ้ยกี่ตัวกี่ตัวเสียวกี่ตัวเอ้ยซอยกูแน่ห่ายสมมาตาตีตาลอดมาแต่ย่านอีสังมาเสียวกูย่านกูนี้เมียกูที่เสียว เอามสิยานเมียมึงสังกำลังเอากันใหม่ๆโบนี้จังไดเมียกูเหมือนเป็นปอบนะเอาคือว่าจังสันเสียวมึงได้ยินมาแต่ไสกูเห็นกับหูได้ยินกับตากูในละเซียวมันเป็นจังไดเซียวโอ้ยกระตุกลวงกับเมียว่าิเอาลูกเสียวจากนั้นกับปฏิบัติการระเบิดความมวนกูหันกับผู้คู่ซ้ดอกว่าได้ลูกแล้วเมียบ่ายอมบอกจนกูถามเมียจังได้บอกกูว่าไม่ลูกแล้วได้ลูกแล้วกูมโนธในเห็นหนาลูกซ้ำสุดท้ายจะได่วะเมียกูหัน กินลูกกูแหละลูกกูปัจจุบันหิงยุ่ในทองเมียกูพุนแต่ลูกแท้ๆมันยังกินได้ต่อไปมันสิบกินกูผุนบ่เสียวอยกัวนว่าสันหันมึงอย่าสิไปอยู่น้ำมันไหนมันกินมึงแต่แท้ไรก็ต้องว่ากลัวเดี๋ยวเสียวไปไปมึงมาอยู่น้ำกูขัน่าบบมีบอลอยู่หันก็ได้กูขึอดอยู่เสียวกูคึคอดอยู่